สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมประจำเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะคะ วันที่หนึ่ง กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่ง สำนักวิชาการนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมโซเชียลแลบห้องปฏิบัติการทางสังคมของจังหวัดนราธิวาส ณ โรงแรมตันหยง กิจกรรมที่สอง สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ลงพื้นที่ติดตามและนิเทศผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชนหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ณ โรงพยาบาลตากใบ โรงพยาบาลแว้ง และโรงพยาบาลจะแนะ วันที่สอง สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ลงพื้นที่ติดตามและนิเทศผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชนหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ณ โรงพยาบาลบาเจาะ วันที่สาม กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่ง สำนักวิชาการจัดอบรมเตรียมความพร้อมระบบการจัดการเรียนการสอนผู้สอนประจำอาจารย์พิเศษและอาจารย์ประจำหลักสูตร ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรวดีกระโหมวงศ์อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณบรรยายในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษารูปแบบวิทยาลัยชุมชน ซึ่งในวันดังกล่าวได้มีอาจารย์ผู้สอนได้เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมที่สอง สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อาคารคลินิกการแพทย์แผนไทยและคลินิกการแพทย์ทางเลือกวันที่สี่ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วมแสดงความยินดีกับนางปาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ณ บ้านพักอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันที่ห้า เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ โรงเรียนนาราสิกขาลัยวันที่เจ็ด ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ลงพื้นที่จัดแหล่งเรียนรู้ผ้าปาเต๊ะ ณ ชุมชนบางโงเปาะเลง อำเภอสุไหงโกลก วันที่แปด วิทยาลัยชุมชน ห้า จังหวัดภาคใต้ ประกอบด้วยวิทยาลัยชุมชนสตูล วิทยาลัยชุมชนสงขลา วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วิทยาลัยชุมชนนรา และวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนพันธกิจวิทยาลัยชุมชน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามแนวนโยบายกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่น โดยมีดอกเตอร์รัตจิตมีรัก ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีและบรรยายพิเศษ ณ ห้องประชุมสันติวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่สิบ นักศึกษาสาขาวิชาการเกษตรและการแปรรูป จัดกิจกรรมการทำบ่อขยะเปียกรักโลก วันที่ สิบ ถึง สิบสอง เป็นการเปิดภาคเรียนที่ สอง ของนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส โดยมีการจัดการเรียนการสอนอย่างพร้อมเพรียงกันทั้ง สาม หน่วยจัด วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ จัดกิจกรรมหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพหลักสูตรเบเกอรี่อินเทรน ณ ศูนย์ฝึกอบรมและปฏิบัติการอาหารและโภชนาการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ สิบสาม สาขาวิชาการบัญชีจัดกิจกรรมอบรมการทำรีซูเม่ให้โดนใจ เอช อาร์ ตามโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการบัญชี ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ สิบสี่ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ดง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยกระดับคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจในรูปแบบสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ดง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบหก กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง กลุ่มงานแผนและงบประมาณจัดโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการขับเคลื่อนการบริการวิชาการการเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน ตามหมุดหมายการพัฒนาด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ในหัวข้อการพัฒนาวิทยาลัยชุมชนภาคใต้ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยได้รับเกียรติจากนายอภิชัยล้ำเลิศพงพนาคณะกรรมการสภาสถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นผู้บรรยาย ณ โรงแรม ซี เอส ปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยวิทยาลัยชุมชน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ กิจกรรมที่ สอง วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการร่วมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ สิบ ของโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามียะ ณ บ้านห้วยทราย ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเจ็ด กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่ สอง สำนักวิชาการนำนักศึกษาสาขาวิชาเกษตรและการแปรรูปเข้าร่วมกิจกรรม เอส ซี บี Protect Open House ณ โรงแรมตันหยง อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบแปด สำนักวิชาการจัดโครงการขยะเปียกลดโลกร้อนแก่นักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญา เพื่อให้นักศึกษาสามารถจัดการขยะเปียกในชุมชนของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมประกากองวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ ยี่สิบ กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง ผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพักษ์ มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงผ่านระบบออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศและผู้อำนวยการยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ณ ห้องประชุมประกากองวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสาม กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง สาขาวิชาการบัญชีจัดกิจกรรมพัฒนาเครื่องมือประเมินหน่วยสมรรถนะในหลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการบัญชี โดยให้สอดคล้องตรงตามมาตรฐานวิชาชีพ อาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ ณ ห้องประชุมทองอุไรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส กิจกรรมที่ สอง สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ลงพื้นที่แนะแนวหลักสูตรการฝึกอบรมวิชามัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาคภาคใต้ กิจกรรมที่ สาม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมบริจาคถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือชุมชนเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม ณ ชุมชนบ้านลุโบะลือทรง ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ จัดกิจกรรมหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพ หลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ และได้มอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้จบหลักสูตรในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ณ ศูนย์ฝึกอบรม และปฏิบัติการอาหารและโภชนาการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสี่ กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่ หนึ่ง สำนักส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ ลงพื้นที่มอบอาหารไก่เบตง ให้กับผู้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงไก่เบตง ตามโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มเปราะบางและเยาวชน ในพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กจังหวัดนราธิวาส ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านชุมชนลูโบลูซง ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมที่ สอง สำนักวิชาการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักศึกษาก่อนจบการศึกษา ให้กับนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญารุ่น หกสิบสาม เพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึงแนวทางในการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อ ณ หอประชุมกระจูดจังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สำนักวิชาการจัดกิจกรรมประเมินหน่วยสมรรถนะในหลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการบัญชี ให้สอดคล้องตรงตามมาตรฐาน วิชาชีพ อาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ ณ ห้องประชุมประกากองวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส วันที่ ยี่สิบแปด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสก็ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ได้สนับสนุนของรางวัลและร่วมส่งมอบความสุขแก่บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสทุกคน และในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง มีโชคลาภตลอดทั้งปี ค่ะสำหรับกิจกรรมประจำเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ประสบความสุข ตามที่หวังไว้ทุกประการนะคะ และพบกันใหม่กับกิจกรรมประจำเดือนมกราคมในปีหน้า สวัสดีค่ะ